สวัสดีครับ ผมทีมงาน Fix Ghost IT นะครับ EP นี้นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ จะมาซับตะกั่วนะครับ EP ที่แล้วเราได้ยกซ็อกเก็ตออกแล้วเนาะ ก็ต่อไปเราก็ต้องซับตะกั่วออกนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วใหม่เข้าไปนะครับ แล้วค่อยมาวางนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ เราดูที่บอร์ดนะครับ เราจะยกรุ่นไหนหรือวางรุ่นไหนนะครับซ็อกเก็ตนะครับ ดูที่บอร์ดก่อนนะครับว่าบอร์ดอันเล็กหรืออันใหญ่นะครับ อันใหญ่ก็จะใช้ความร้อนที่มากกว่าตัวเล็กก็เป็นปกตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบอร์ดหนาก็จะมีความร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะดูโฟกัสที่ตัวบอร์ดแล้วก็ความหนาบางนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวบอร์ดนะครับ พอเรายกออกแล้วนะครับ ยกออก เราก็ต้องมาซับตะกั่วนะครับ การยกออกก็มีแบบนำไปใช้กับทำลายนะครับ ถ้าทำลายก็ใช้ความร้อนหรือจี้หัวแร้งปาดออกได้เลยนะครับ แต่ผมจะให้ฝึกแบบทั้งสองแบบนะครับ ถ้าทำงานจริงต้องฝึกก่อนนะครับ อย่าไปทำที่เครื่องลูกค้าเลยนะครับ ต้องฝึกก่อนเนาะ ยิ่งเป็นแพรซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ ซ็อกเก็ตที่อยู่บนแพรแบบนี้นะครับ แพรบางๆนะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งทำง่ายนะครับทำง่ายนะครับหัวแร้งนะครับก็ใช้ความร้อนที่ต่ำก่อนนะครับ ก็ 290 สตาร์ทก่อนนะครับ ตะกั่วอันเดิมจากโรงงานจะมี ใช้แบบแข็งนะครับแบบแข็ง ทีนี้นะครับเราจะวางกับจะใช้ตะกั่ว138 องศานะครับหรือ183 องศานะครับได้หมดแล้ว138 กับ 183 นะความแข็งและความคงทนก็จะต่างกัน เล็กน้อยเนาะ กับตะกั่วเส้นแบบนี้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ผมจะใช้ หัวแร้งที่290 องศานะปลายตัดนะครับ ต้องฝึกกันก่อนนะครับฝึกตั้งแต่การใช้หัวแร้งนะครับ หรือฮอตแอร์นะครับ ใช้ได้2แบบนะครับเป็นการซับตะกั่วจะใช้ด้วยหัวแร้งหรือฮอตแอร์ได้หมดนะครับ ลวดซับก็ตัด นะครับการซับตะกั่วผมสอนไปแล้วนะครับ เติมฟักเข้าไปนะครับฟักก็อย่างที่ ผมเคยบอกนะครับใช้อย่างดีมันก็จะไม่เหนียวนะครับ อันนี้ทีมงานได้เทสนะครับฟักพวกนี้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่แพงนะครับ ถ้ามือใหม่นะครับถ้าคิดว่ามันไม่อยู่นะครับให้เรา ใช้นี่ติดไว้นะครับ กลัวมันเลื่อนก็ใช้ที่ติดไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเหนียวนะครับเหนียวนะครับ สตาร์ทที่290ดูก่อนนะครับ ปลายหัวแร้งนะครับต้องสะอาดตลอดนะครับ ความร้อนต่ำนี้นะครับทำให้ปลายหัวแร้งเราไม่เสียง่ายนะครับที่ผมให้ใช้ความร้อนต่ำนี่คือ ปลายหัวแร้งจะไม่เสียง่ายนะครับ เราก็นำ ลวดซับนะครับ ไปแช่ไว้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปลายหัวแร้งค่อยๆไป แช่ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนนะครับ ถ้ามันเดือดค่อยๆเลื่อนนะครับ ดูความร้อนเราเอาก่อนนะครับโอเคเท่านี้คือค่อยๆเลื่อนไปนะครับ มันจะมี LRC ที่อยู่ข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ LRC ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง ถ้าเราเห็นฟักมันดำแบบนี้นะครับ เราไม่ใช้งานต่อนะครับ อันนี้สำคัญนะครับถ้าฟักมันดำแบบนั้นนะครับไม่ใช้งานต่อนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ก็น้ำยาโซเวนนะครับขัด ที่ให้ใช้คัตเติ้ลบัดหรือ ผ้าเช็ดจอสำลีนะครับ เวลา เราซับนี้นะครับเวลาเราซับ มันจะออกมันจะไม่เปื้อนนะครับ มันจะซับไปที่ผ้านะครับ การซับมันมีหลายวิธีนะครับ มีหลายวิธี แต่ถ้าเซียนๆบางทีไม่ซับนะครับวางกลับได้เลยนะครับ ถ้าเซียนๆนะครับแต่คือเราทำงานเป็น สเต็ปนะครับ ต้องฝึกกันก่อนนะครับ เราเติมฟักเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็วางนะครับ แช่ไว้ก่อนนะครับ แช่ไว้ก่อน ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ร้อนนะครับ เราต้องเพิ่มความร้อนนะฮะ อันนี้บอร์ด J7 ไม่ร้อนนะครับ เพิ่มความร้อนอีกนะฮะ เพิ่มไป 320 นะครับ ผมดูแล้วกะประมาณ 320 นะครับ หัวแร้งแต่ละท่านความร้อนไม่เท่ากันนะครับ ฟักยังไม่ดำเนาะยัง ขุ่นนิดเล็กน้อยเนาะก็ยังใช้งานต่อได้นะครับโอเคเราไปแช่ไว้แบบนี้นะครับแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อนนะครับถ้ามันรู้สึกเดือดนะครับเราค่อย เลื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า หัวแร้งมันไม่ร้อนหรือร้อนไม่พอมันจะติดนะครับต้องระวังนะครับ อันนี้สำคัญนะครับถ้ามันติดนี้ลายจะขาดนะครับ โอเคผมสต็อปไว้ก่อนเพราะว่าความร้อนไม่พอครับ เราตัดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนฟักใหม่นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ฟัก บางท่านดันทุลังไปใช้งานฟักต่อนะครับมันก็จะ ทำงานยากขึ้นอีกนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ ผมจะเพิ่มไปที่350นะฮะ เติมฟักเข้าไปอีกนะฮะ ผมแช่ไว้ก่อนนะครับรู้สึกเดือดผมจะค่อยๆเลื่อนนะครับแล้วก็อย่ากดนะครับเบาๆนะครับเบาๆนี่ค่อยๆเลื่อนเบาๆแบบนี้นะครับ เบาๆแบบนี้นะครับ ออกนะครับออก ดูฟักดำเปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือออกหมดแล้วนะครับ ออกหมดแล้วเนาะ ถ้าออกหมดแล้วนี้เราก็ทำความสะอาดได้เลยนะครับ ก็เช็ด นะครับซับออกนะครับคราบฟักนะฮะ บางท่านก็ใช้แปรงขัดแปรงขัดก็ต้องเอาลงมาข้างล่างนะครับคือเวลาแปรงขัดก็ แปรงให้ใช้แปรง อย่างดีหน่อยนะครับแปรงสีฟันก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้แปรงตัวนี้เวลา มันจะอมน้ำยาได้เยอะกว่านะครับแบบนี้นะครับ ที่ทางทีมงานเรามี ให้อยู่นะครับ หรือไปหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนนะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ออนไลน์ก็ได้ครับ แปรงอย่างดีหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดแบบนี้นะครับนะ เวลาเราเช็ดเราก็เอียงแบบนี้นะครับ เอียงแล้วขัด ลงแบบนี้นะครับ โอเค เท่านี้นะครับเป็นการนี้แล้วก็เราจะเติมตะกั่วเข้าไปนะครับ การเติมตะกั่วนะครับ เราเติมตะกั่ว เส้นหรือตะกั่วตัวนี้ นะครับ ตะกั่วเส้นนะครับ หรือตะกั่ว183 องศานะครับ แบบนี้ ได้หมดนะครับ เราเติมฟักเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เติมฟักเข้าไปแบบฉ่ำเลยนะครับ แบบเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราจะเติมไลท์ตะกั่วเข้าไปให้มันเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าฟักน้อยนะครับ เวลาเราเติมตะกั่วมันจะไม่เท่ากันเนาะ อันนี้สำคัญนะครับ สำคัญ ความร้อนเท่าเดิมนะครับ ก็เอาตะกั่วเส้นมาใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ก็ ไล่แบบนี้นะครับ เร็วๆนะครับ เร็วๆนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อย ไปฝึกเอานะครับ แบบต้องแบบนี้นะครับ รวดเดียวเลยนะฮะ เท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าฟักมันเยอะนะครับ มันก็จะเท่ากันหมดนะครับขา แต่ถ้าท่านเติมฟักน้อยนะครับ ฝั่งนี้น้อย ฝั่งนี้ไม่มี มันจะติดนะครับ พอขาติด บางทีมันไม่เท่ากัน เวลาเราวางซ็อกเก็ตมันไม่เท่ากันครับ มันจะไม่ลงนะครับโอเค ทีนี้นะครับ ผมจะทำอีกแบบนะครับ ใช้ฮอตแอร์นะครับ ในการซับนะครับ บางท่านก็จะตัด หรือไม่ตัดได้ถ้าจะตัดเราก็ตัดเล็กๆแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับ แล้วใช้ แหนบนะครับ อย่าใช้มือจับนะมันร้อนมากนะฮะ ถ้าใช้มือนี่ก็คือจะดุ้งนะครับ ต้องระวังนะใช้แหนบนะครับ ที่แบบนี้นะครับ แบบนี้ หรือสั้นๆแบบนี้กลางๆแบบนี้นะครับ แล้วนะครับหักงอหน่อยแบบนี้ หักงอแบบนี้นะครับ พอเราจะใช้ความร้อนเนาะนะโอเค ผมปรับไปที่ 3 วินาทีนะฮะ เทสทุกครั้งนะครับ hot air นะครับ hot air ให้เปิด หลังจาก1นาทีก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าที่มียี่ห้อก็ไม่เป็นไรครับ แต่นี่คือถ้าเกิดว่าไอ ของที่ราคาถูกนะครับ ให้เปิด1นาทีนะครับ ค่อยมา test นะครับ บางทีบางรุ่นนะครับที่ราคาต่ำ หลัง1นาทีนะครับ มันก็จะมีปัญหานะครับ มันจะเริ่มความร้อนที่ drop ลงนะครับ ที่ต่ำลงนะครับ เป็นเฉพาะบางรุ่นนะครับ ผมก็เลยให้หลัง1นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่า hot air ที่มียี่ห้อนะครับ เหมือน Quick 2008 Quick 875 DW นะครับ หรือ 861 DW นี้โอเค อันนั้นไม่ต้อง test นะครับ มันจะใช้งานได้ นิ่งนะครับ 1001 1002 1003 อ่ะ 1001 1002 1003 นะครับ 1001 1002 1003 ก็คือ 3 วินาทีประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เราจะแกว่งไป ให้บอร์ดร้อนสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ฟักนี้เรามีอยู่แล้วเนาะถ้าไม่มีให้เติมฟักไปก่อนนะครับสำคัญนะถ้าไม่มีให้เติมฟักไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะแช่ไปตรงที่ นี่ครับที่เราจะ ซับนะครับ เราแช่ไปก่อนนะแช่ก่อนโอเค แช่นะครับ แล้วก็ซับไปเรื่อยๆนะครับ ยกขึ้นนะครับ เพราะบอร์ดจะร้อนเนาะโอเค ซับนะครับ อย่าลืมนะครับเติมฟักไประดับหนึ่งนะฮะ โอเค อย่าทำเกิน1นาทีนะเพราะว่าบอร์ดมันจะร้อนเกินไปนะครับ หักงอแบบนี้เนาะ ถ้าเราทำจับสูงมันจะ ไม่แข็งเนาะแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยลูดๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะด้วย ฮอตแอร์ก็ใช้แบบนี้นะครับ ความร้อนที่ 1,300 หรือ 3 วินาทีนะครับ ที่ก่อนวางเราจะเติมตะกั่วเข้าไปนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปอีกนะครับ เราจะเติมตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ดูฟักก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าฟักเรามันสกปรกหรือมันดำเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทันทีนะฮะ สำคัญนะครับ ถ้าเราไปดันทุรังทำนี้มันก็จะเหนียวนะครับ เราใส่ฟักเข้าไปใหม่นะครับ เราจะเติมตะกั่วเข้า เราต้องทำให้มันเยิ้มๆหน่อยนะครับโอเค เราจะทำอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นจะเติมตะกั่วเหลวเข้าไปนะครับ ตะกั่วเหลว เมื่อก่อนหน้านี้เราเติมตะกั่วเส้นนะครับ ทีนี้เราจะเติมตะกั่วเหลวนะครับ ตะกั่วเหลวนี้ ถ้าเราไปเติม ตรงที่อยู่ละแวก LRC พวกนี้เยอะๆนะครับ ต้องระวังที่สุดนะครับ ผมจะหลีกเลี่ยงไม่เติมนะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเติมก็ต้องใส่ แล้วก็เวลาเราลูดนะครับ เวลาลูด เราอย่าไปลูดใกล้ LRC นะครับ เวลาทำความสะอาดจะมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าตะกั่วนี้ไปโดนพวก LRC นี้นะครับ มันจะทำให้ ลายไปติดกันนะครับ บางทีไปติดตัวอื่น แล้วมันจะมีปัญหานะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังที่สุดนะครับ เราเติมฟักไปเยอะระดับหนึ่งนะครับ ความร้อน 350 นะครับ เพราะเราเทสก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เราจะเขี่ยตรงที่ นะครับ ระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนไอ้ LRC นะครับ ลูดทีเดียวนะครับ โอเค แค่นี้พอครับ จากนั้นใช้วิธีซับออกนะครับ ซับออก ซับออกทันทีนะ เพราะมันเป็นตะกั่วเหลวนะครับ เราต้องซับออกนะครับ เพราะมันเป็นตะกั่วเหลวนะครับ ต้องไปติดตัวอื่นนะ เห็นไหมครับขาก็จะเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติมฟลักน้อยเกินไปนะครับ ขามันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ลูด นะครับลูดให้มันเท่ากันนะครับ คือ ขาถ้าเกิดว่ามันเติมเต็มแล้วครับ มันก็จะไม่มีเพิ่มนะครับ เพราะว่าฟักเรานั้นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ ซับตะกั่วออกนะครับ ด้วยฮอตแอร์หรือหัวแร้งนะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่งานที่เราทำเนาะ เพราะว่าบอร์ดตัวรุ่นนี้นะเป็น บอร์ดที่ มันหนานะมันก็เลยยากที่สุดผมก็เลยใช้สอนนะครับในอันที่ยากที่สุดนะครับถ้าบอร์ดที่เล็กๆนี่มันง่ายอยู่แล้วครับตัวนั้นนะครับ ง่ายอยู่แล้วเนาะ ไม่ยากครับต้องไปฝึกเอานะครับ ต้องฝึกนะครับในการ ซับตะกั่วนะครับ โอเคครับกับการซับตะกั่วด้วยหัวแร้ง หรือฮอตแอร์นะครับ เราใช้งานได้หมด บางรุ่นนะครับเราใช้หัวแร้งซับตะกั่วไม่ได้นะครับความร้อนไม่ถึงนะครับเราต้องใช้ฮอตแอร์นะครับใช้วิธีนี้นะครับฮอตแอร์นะครับ ช่วยนะครับ เพราะว่าฮอตแอร์มันจะกระจายบนบอร์ดได้ดีกว่าหัวแร้งนะครับ โอเคไหมครับต้อง ซ้อม ฝึกทั้งสองแบบนะครับ บางทีบางรุ่นหรือตัวอื่น นะครับเราไปซับที่ใกล้กาวนะครับมันร้อนไม่พอนะครับ450 500บางทีก็ไม่ออกนะครับแต่เราจะใช้วิธี ฮอตแอร์นะครับช่วยนะครับ ก้นชาร์จเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราซับไม่ออกให้เราใช้วิธีนี้นะครับ ด้วยฮอตแอร์ ช่วยดูดออกนะครับ ถ้าเกิดว่า ตะกั่วมันติดเยอะแล้วแล้วตัดปาดออกแล้วก็ซับใหม่ โอเคไหมครับอันนี้คือด้วยฮอตแอร์นะครับต้องฝึกกันก่อนนะครับ มีคำถามมาถามในแชทกลุ่มนะครับสวัสดีครับ